คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสามตัวบนสูตรที่สามนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าต่อเข้าตั้งแต่ สิบหกธันวาคมหกสามนะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องจาก ยี่สิบ งวดเป็น ยี่สิบเอ็ด งวดครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูได้เลยนะครับคำนวณยังไง ที่มันออก สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ใช่ไหม เราใช้ในส่วนของหลักหมื่น รางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วยสอง ศูนย์บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ก็ได้ผลรวมเป็นศูนย์ใช่ไหมเห็นไหมศูนย์ ผลรวมเอามาเป็นคำตอบมาเลยเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกแปดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่ สี่คูณเก้า เก้าสี่สามหกใส่หก ได้ศูนย์ห้าเก้าสองสี่สองหกสี่หก ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หกนะครับ เรามาดูนะครับ ศูนย์ห้าเก้าสองหก ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หก ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หกนะครับ สามสิบธันวาคมหกสาม ออกหกสองแปด หกสองแปดได้แต้มหกครับ มีนะ มีแต้มหกนะ สามสิบธันวาคมหกสาม คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ แปดสามเจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่สองแปด แปดสามเจ็ดศูนย์สี่สองแปด แปดสามเจ็ดศูนย์สี่สองแปด นะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ ออก สามเก้าห้า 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 เป็นแต้มเจ็ดครับ มีแต้มเจ็ด สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้แปดสามเจ็ดศูนย์สี่สองแปด แปดสามเจ็ดศูนย์สี่สองแปด แปดสามเจ็ดศูนย์สี่สองแปด หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ออกสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดเป็นแต้มสิบ ได้ศูนย์ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ ห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งครับลองดู ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สามได้แต้มเก้า สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หก ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หก ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หกครับเรามาดู ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หก หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มอ่าได้สามอ่าสามตัวบนออกห้าสามแปด ห้าสามแปดแต้มหกครับนี่แต้มหก หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ดนะสิบหกมีนาคมครับออกแปดเก้าศูนย์สี่สองสอง สองตัวล่างหนึ่งเก้า สี่สองสอง สี่ ไว้แต้มแปดครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้า เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้านะครับเรา เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้า หนึ่งเมษายนครับออกสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ได้แต้มเก้าครับ แต้มเก้า แต้มสามตัวนะ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้า เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้า เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้า สิบหกเมษายนครับออกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดได้แต้มสองครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สองเจ็ดหนึ่งสี่แปดหกสี่ สองเจ็ดหนึ่งสี่แปดหกสี่ สองเจ็ดหนึ่งสี่แปดหกสี่ สองพฤษภาคมครับออกห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง สองหนึ่งแปด สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสองได้แต้มหนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้หกหนึ่งห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ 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 สิบหกพฤษภาคมครับออกห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า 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 ห้าเจ็ดเก้าได้แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่ง สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ หกหนึ่งห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งห้าแปดสองศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองได้แต้มแปดครับ หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ดครับเรามาดู เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด สิบหกมิถุนายนครับออกแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง แปดบวกแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้าได้แต้มห้า สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้สามแปดสองห้าเก้าเจ็ดสาม สามแปดสองห้าเก้าเจ็ดสาม สามแปดสองห้าเก้าเจ็ดสามนะครับเรามาดูนะ หนึ่งกรกฎาคมครับออกห้าหนึ่งเจ็ด ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้แต้มสามมีแต้มสามนะ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ดครับเรามาดู เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด สิบหกกรกฎาคมครับออกเจ็ดสองห้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ได้แต้มสี่นี่แต้มสี่ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ห้าศูนย์สี่เจ็ดเก้าหนึ่งเก้า ห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าเอ้ยห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งสิงหาคมครับออกเก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งสองเก้าหกเก้า สองบวกหก หกเจ็ด หกเจ็ดแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แต้มเก้าแต้มเก้า หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ดรู้สึกหนึ่งงวดนี้มันจะหลุดหนึ่งงวดนะที่บอกว่ามันหลุดหนึ่งงวดคืองวดเมื่อกี้เนี่ย โอเคเรามาดูนะครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ ศูนย์สี่หกเจ็ดห้าศูนย์สองเก้าสองสาม นะครับ คำนวณแต้มสามตัวบนออกมาได้ ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หก ศูนย์ห้าเก้าสองหกสี่หก หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่ออก หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองเก้าเจ็ดเก้า สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกได้แต้มหก หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสามแต้มสามตัวบนออกมาได้ เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด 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 นะครับ เก้าสี่แปดหนึ่งห้าสามเจ็ด สิบหกกันยายนหกสี่ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองเก้าเก้าศูนย์ เก้าสามห้า เก้าบวกสามบวกห้า เก้าเป็นเก้าบวกแปด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดที่แต้มเจ็ด สิบหกกันยายนหกสี่ นะครับ เรามาดู เจ็ด บวกศูนย์คูณสองก็คือบวกได้ศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นเจ็ดบวกเอ่อได้เจ็ดต้องใส่เจ็ดก่อนนะตามสูตรออกมาได้ผลรวมเจ็ด เจ็ดใส่เจ็ดคำตอบกันเลยเจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งคูณเก้าได้เก้า ได้เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้า นะครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้แต้มเก้า แต้มตัวนี้ตัวไหนก็ได้ เลขเก้าเหมือนกัน หนึ่งตุลาคมหกสี่ เจ็ด เจ็ด บวกด้วยสาม สอง หก เจ็ดบวกหกเป็นสิบ สิบสาม ได้ผลรวมสิบสามใช่ไหมนำค่าหลังมาคือวางคือเลขสาม สามบวกด้วยห้าคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบ เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดคูณเก้า เก้าเจ็ดหกสิบสามใส่สาม ได้สามแปดสอง ห้าเก้าเจ็ดสาม สามแปดสอง ห้าเก้าเจ็ดสาม หนึ่ง สิบหกกรกฎาคมหกสี่ออก สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด สามแปด นะครับ สามแปดสอง สามแปดสอง ห้าเก้าสามเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดสาม นะครับ เรามาดูนะครับ สามบวกเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง ได้แต้มสอง ตัวนี้ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ แปดบวกด้วยแปด สอง สิบหก สิบหก สิบหกบวกสิบหกบวกแปดเป็น แปด สอง สิบหก ก็คือหกบวกแปดเป็นสิบสี่ ได้ดับ อ่า ได้ผลรวมสิบสี่ สิบสี่นำค่าหลังมาวางครับ คือเลขสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวก เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบ หก หกบวก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบ สิบบวก สิบบวกแปดได้แปด แปดคูณเก้า เก้าแปดเจ็ดสิบสองใส่สอง ได้สี่เก้าสามหกศูนย์แปดสอง สี่เก้าสามหกศูนย์แปดสอง นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้า ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ ได้แต้มศูนย์ แต้มนี้นะ แต้มศูนย์ แต้มสามตัวบน ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนละเรามาดู ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้า ศูนย์บวกด้วยห้าสองสิบ เป็น สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ ได้ผลรวมสิบสี่ สิบสี่บวกห้า อ่ะเรามาดู สิบสี่ สิบสี่บวกห้า อ่ะ ต้องใส่สี่กันเนาะ ใส่สี่กัน เออ เลขชุดเดิมแน่นอนเลยเนี่ย สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวก เก้าบวก เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดคูณเก้า เก้าแปดเจ็ดสิบสอง แปดเก้าเจ็ดสิบสองใส่สองอ่านได้เลขครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณได้ สี่เก้าสาม หกศูนย์แปดสอง สี่เก้าสามหกศูนย์แปดสองครับเรามาดูนะครับเนี่ย สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับเรามาดูกันนะครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับเรามาดูนะครับ สามบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่ก็คือบวกด้วยสี่เป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดได้ผลรวมเป็นเจ็ดนะอ่ะเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่ครับเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าเป็นอ่ะใส่เจ็ดก่อนเจ็ดตามสูตรของมันเนาะใส่เจ็ดก่อนเจ็ด เจ็ดบวกห้าคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่คงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าบวก เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกแปดคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่สามบวกแปดคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งคูณเก้าได้ เก้านะครับได้แต้ม ได้แต้มสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับเจ็ดสองหก เก้าสามหนึ่งเก้า เจ็ดสองหกเก้าสามหนึ่งเก้านะครับ เจ็ดสองหก เก้าสาม หนึ่งเก้านะครับก็กดแคปเจอร์ได้เลยครับ เพื่อที่จะนำเอาไปเทียบกับสูตรแต้มสามตัวบนเดี๋ยวผมทยอยลงให้นะครับ นี่เป็นสูตรของแต้มสามตัวบนสูตรที่สามนะครับสถิติเข้าตั้งแต่สิบหกตุลาคมหกสามสถิติยี่สิบเอ็ดงวดติดครับหลุดอามีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ